มนุษย์เรานั้นตายแล้วไปที่ไหนทำกรรมอะไรไว้แล้วจึงจะไปที่ใดเมื่อมนุษย์เราตายไปแล้วมีทางไปเจ็ดทางดังนี้ ข้อที่หนึ่งไปพระนิพพานไปด้วยกำลังของวิปัสสนาภาวนา ข้อที่สองไปพรหมภูมิไปด้วยกำลังของสมถภาวนา ข้อที่สามไปสวรรค์ไปด้วยกำลังของหิริโอตปปะ ข้อที่สี่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไปด้วยกำลังของศีลห้า ข้อที่ห้าไปเกิดเป็นเดรัจฉานไปด้วยกำลังของโมหะหรือความหลง ข้อที่หกไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกายไปด้วยกำลังของโลภะหรือความโลภ และข้อที่เจ็ดไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปด้วยกำลังของโทสะหรือความโกรธ ชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนักเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นทางแยกจะไปสูงไปต่ำจะไปดีไปร้ายเลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้นพึงสำนึกข้อนี้ให้จงดีแล้วจงเลือกเถิดเลือกให้ดีเถิด สิ่งทั้งหลายกำลังเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดยั่งยืนคงที่และแน่นอน เราเกิดมาเพื่อรอเวลาตายเราได้มาเพื่อรอเวลาเสีย เรามีเพื่อรอเวลาหมด เราเจอเพื่อรอเวลาจาก เราพบเพื่อรอเวลาพลัดพรากจากกันไป มนุษย์เรานั้นตายแล้วไปที่ไหนทำกรรมอะไรไว้แล้วจึงจะไปที่ใดเมื่อมนุษย์เราตายไปแล้วมีทางไปเจ็ดทางดังนี้ ข้อที่หนึ่งไปพระนิพพานไปด้วยกำลังของวิปัสสนาภาวนา ข้อที่สองไปพรหมภูมิไปด้วยกำลังของสมถภาวนา ข้อที่สามไปสวรรค์ไปด้วยกำลังของหิริโอตปปะ ข้อที่สี่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไปด้วยกำลังของศีลห้า ข้อที่ห้าไปเกิดเป็นเดรัจฉานไปด้วยกำลังของโมหะหรือความหลง ข้อที่หกไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกายไปด้วยกำลังของโลภะหรือความโลภ และข้อที่เจ็ดไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปด้วยกำลังของโทสะหรือความโกรธ ชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนักเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นทางแยกจะไปสูงไปต่ำจะไปดีไปร้ายเลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้นพึงสำนึกข้อนี้ให้จงดีแล้วจงเลือกเถิดเลือกให้ดีเถิด สิ่งทั้งหลายกำลังเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดยั่งยืนคงที่และแน่นอน เราเกิดมาเพื่อรอเวลาตาย เราได้มาเพื่อรอเวลาเสีย เรามีเพื่อรอเวลาหมด เราเจอเพื่อรอเวลาจาก เราพบเพื่อรอเวลาพลัดพรากจากกันไป มนุษย์เรานั้นตายแล้วไปที่ไหนทำกรรมอะไรไว้แล้วจึงจะไปที่ใดเมื่อมนุษย์เราตายไปแล้วมีทางไปเจ็ดทางดังนี้ ข้อที่หนึ่งไปพระนิพพานไปด้วยกำลังของวิปัสสนาภาวนา ข้อที่สองไปพรหมภูมิไปด้วยกำลังของสมถภาวนา ข้อที่สามไปสวรรค์ไปด้วยกำลังของหิริโอตปปะ ข้อที่สี่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไปด้วยกำลังของศีลห้า ข้อที่ห้าไปเกิดเป็นเดรัจฉานไปด้วยกำลังของโมหะหรือความหลง ข้อที่หกไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกายไปด้วยกำลังของโลภะหรือความโลภ และข้อที่เจ็ดไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปด้วยกำลังของโทสะหรือความโกรธ ชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนัก เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นทางแยก จะไปสูงไปต่ำ จะไปดีไปร้าย เลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้น พึงสำนึกข้อนี้ให้จงดี แล้วจงเลือกเถิด เลือกให้ดีเถิด สิ่งทั้งหลายกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนคงที่และแน่นอน เราเกิดมาเพื่อรอเวลาตาย เราได้มาเพื่อรอเวลาเสีย เรามีเพื่อรอเวลาหมด เราเจอเพื่อรอเวลาจาก เราพบเพื่อรอเวลาพลัดพรากจากกันไป มนุษย์เรานั้นตายแล้วไปที่ไหน ทำกรรมอะไรไว้แล้วจึงจะไปที่ใด เมื่อมนุษย์เราตายไปแล้วมีทางไปเจ็ดทางดังนี้ ข้อที่หนึ่งไปพระนิพพาน ไปด้วยกำลังของวิปัสสนาภาวนา ข้อที่สองไปพรหมภูมิ ไปด้วยกำลังของสมถภาวนา ข้อที่สามไปสวรรค์ ไปด้วยกำลังของหิริโอตตัปปะ ข้อที่สี่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ไปด้วยกำลังของศีลห้า ข้อที่ห้าไปเกิดเป็นเดรัจฉาน ไปด้วยกำลังของโมหะหรือความหลง ข้อที่หกไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกาย ไปด้วยกำลังของโลภะหรือความโลภ และข้อที่เจ็ดไปเกิดเป็นสัตว์นรก ไปด้วยกำลังของโทสะหรือความโกรธ ชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนัก เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นทางแยก